สวัสดีครับ ผมนายศิวกร เศษบุบผา สฟก.1ทวิเลขที่ 9B วันนี้ผมจะมาเขียนใบงานที่ 6 โปรแกรมการควบคุมสวิตช์ร่วมกับ limit switch นะครับผม อันดับแรกนะครับผมให้นำหน้า contact NC มาใส่ครับผม ต่อด้วยนะครับผมเป็นสวิตช์ LS1 นะครับ หรือ on off นั่นเอง จากนั้นนะครับผมตามด้วยสวิตช์ทำให้สายพานนะครับเลื่อนไปทางขวา ต่อมานะครับผมในส่วนของ limit switch นะครับผมจะเป็น limit switch LS1 นะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ emergency นะครับผม switch emer จากนั้นนะครับผมในส่วนของ output นะครับผมจะเป็น belt right นะครับผม แล้วก็เมื่อสายพานเลื่อนไปทาง right นะครับผมก็จะทำให้หลอดนะครับติดครับผม ผมต้องการให้ belt right นะครับผมทำงานนะครับค้างไว้นะครับผม ให้นำ belt right นะครับผมมาขนาน เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมในส่วนของ section ที่ 1 นะครับผม ก็ก๊อปในส่วนของ section ที่ 0 มาได้เลย แล้วก็กด วางไป หลังจากนั้นนะครับผมผมจะมาเปลี่ยน ตรงนี้นะครับผมให้เป็นสวิตช์นะครับจากซ้ายขวา ต่อมานะครับผมสายพานนี่นะครับผม เราจะเปลี่ยนให้เลื่อนไปทางซ้ายแทน ต่อเช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ limit switch นะครับผม LS 1นะครับให้ผม LS 2แล้วก็จาก belt right ตัวเดิมนะครับผมให้เปลี่ยนเป็น belt left และนี่ก็คือในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับผม ต่อไปจะเป็นการต่อวงจรของ PLC ครับ
ต่อมานะครับผม หลังจากเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นการต่อวงจร PLC ในใบงานที่ 6 ครับ เมื่อต่อวงจร PLC เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นการโหลดโปรแกรมนะครับลงใน PLC ครับ ในส่วนของการทดลองนะครับ บิดสวิตช์ SS0 นะครับไปตำแหน่ง Manual นะครับ บิดสวิตช์ SS1 ไปตำแหน่ง On นะครับนำชิ้นงานมาวางไว้ตรงกลางสายพานนะครับผม กดสวิตช์ PB1 นะครับ สายพานเลื่อนไปทางขวา ชน limit switch LS1 นะครับผมจะทำให้สายพานหยุดทำงานครับผม จากนั้นนะครับผมให้นำชิ้นงานนะครับผมมาวางไว้ตรงกลางสายพานเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม กดสวิตช์ PB2 นะครับ สายพานเลื่อนไปทางซ้าย เมื่อชน LS2 นะครับผมสายพานหยุดทำงานครับ ขณะที่สายพานเลื่อนไปทางขวานะครับผมจะทำให้ PL1 ติดครับ แต่ถ้าสายพานเลื่อนไปทางซ้ายนะครับผมจะทำให้ PL2 ติดครับผม ในขณะสายพานทำงานนะครับผม ถ้าบิดสวิตช์ SS1 ไปตำแหน่ง off กดสวิตช์ PB3 หรือกด PB5 นะครับผม จะทำให้สายพานหยุดทำงาน และหลอด PL1 และ PL2 ก็จะดับด้วยครับ ขอขอบคุณครับ